ชมนะครับพาคุณผู้ชมมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุ่นนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสรงน้ำหลวงปู่นะครับ ปีใหม่ไทยนะครับขอพรหลวงปู่โชคลาภนะครับแทน เอฟ ซี ที่ชมอยู่ทางจอมือถือ <laughs> นะครับแล้วก็ขอพรหลวงปู่ไปด้วยกันเด้อท่านใดเห็นคลิปนี้กดสาธุใครกดสาธุขอให้ถูกหวยร่ำรวยใครกดสาธุขอให้ ปังๆงวดวันที่สิบหกอ่ะไปขอพรหลวงปู่ด้วยกันนะครับ นะครับรดน้ำกับพิทัศน์
กุญแจรถใคร
ไหนกุญแจรถ กุญแจรถเหรอ
กุญแจรถครับกุญแจรถ
เอ้ากุญแจรถเขาลืมอ่ะ มีเบอร์ไหม
ไม่มีเลยไม่ด้วย
ฮะกุญแจรถลืมมีเบอร์ไหมเนี่ย
หาเบอร์ก่อน
หาเบอร์ก่อน
ก็มองไม่เห็น
ไหนขอดูเบอร์หน่อยมีไหม
ครับ
มีเบอร์กุญแจไหม
ไม่มีน่าจะไม่มี
กุญแจรถอยู่ๆก็ลืมเนาะในกระท่อมหลวงปู่ เห็นไหมพี่เล็ก
หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหกสามครับ
อูหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสาม
หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกสามครับ
หนึ่งหกสามเนาะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสาม
ครับ
หนึ่งหกสามโอ้หนึ่งใหม่แล้ว
ครับ
อืมลอง ซื้อดูเด้อพี่มาจากทางไหนเนาะเนี่ย
บุรีรัมย์ครับบ้านกรวดครับ
ไหน
อำเภอบ้านกรวดครับ
บ้านเภอบ้านกรวดอ๋อ
นั่น
อำเภอบ้านกรวด
ใกล้กันเลยเหมือนกัน
ไกลกัน
ในไกลกันหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
เมื่อวานก่อนตาแกก็ฝันแกไป พามาวันที่สิบสี่
อืม
วัดไทยพัฒนา
เอาฝันอืม
ก็งานแล้วแกก็บอกว่าฝันว่าหลวงหลวงปู่เอาตะเกียบให้
อืม
ครับตะเกียบขาวๆ
โอ้
เจ็ด เจ็ดไม้มั้งใช่ป่ะ
ก็ถูกเจ็ดศูนย์
ก็น่าจะใกล้กันหมด
หนึ่งเจ็ดสามเนาะหนึ่งอะไรนะกินหนึ่ง ทายอะไรนะครับลืมแล้ว
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสามโอ้หกสามยังไม่มาน่าจะ
ลองดู
ทะเบียนเอเป็นรถอะไรครับ
อ่า สองสี่ หนึ่งสามหกสองสี่หนึ่งสามครับ
หกสองสี่หนึ่งสามโอ้ใกล้เคียงอีกแล้ว
ครับ
หนึ่งหกสามอ่ะ
เกิดเด็กเงี้ย
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับพี่นะสาธุสาธุครับผม
ครับสาธุครับ ครับ
เดี๋ยวรดน้ำ ลาพิทัศน์ไปก่อนนะครับ
สาธุเอาในเสียงในปวดไงเจียบเลียบานไงเจียบเลียจุบไงเนี่ยก็การเคเจ็ด
สาธุสรงน้ำหลวงปู่
ไงที่สามก็คุณเจ้าบ้านมาจับตึกออยเอาก็ขึ้นไอ้กับบ้านดังใจปรารถนาต่อตรากับชาวปีสลัง เมสเราก็ไม่งบิดถ้าเราต่อตรากับเคล้วคลาดปลอดภัยธุรกิจหน้าที่การงานไอ้ก็เอาเจริญรุ่งเรือง ถือการไอ้ก็ประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างโลกใดโลกใสก็โลกบ้านราคากระใช้เดินเรา
อืม หลกสไลพองอะหลกได้
โชค โชคเรียบงวดนี่คือคนเจ้านังเธอเพลาในบ้านทดสอบคืนก็เอาแต่เอาเธอเพลานี่ก็ระยะทาง ระยะ เวียงก็ประมาณหกสิบปีตารางเมตรก็หกสิบ ตารางเมตรหรือหกคิวก็ประงบประมาณระหว่าง ตีไปหมื่นเจ็ดหรือหมื่นแปดหลวงปู่ก็ปรับตั้งค่าจงค่าเจียงพอก็ไอ้ กี่ก็โชคก็เรียบเด้อเราเอาหมดนี่บัดทาเราเอาจองไอ้เธอก็ไอ้เล็กนี่เตรา บัดทาลูกเอามอยเธอก็
สา
เล็กตัวนาก็เท่าทุ สาธุคุณเจ้ามาจับตึกเอาเราเอาเด้อ
สาธุสาธุเออ
เจ็บจุ่มเจียละออเก
อ่ะเป็นตัวแทน เอฟ ซี โดยเด้อพิทัศน์นะครับเนาะใครที่ไม่ได้มาไม่ได้ก็
ใครที่ไม่ได้มาถึงตรงนี้ก็ผมก็จะ
ก็ อธิษฐานให้ให้หลวงปู่อธิษฐานเอากดสาธุเอาเด้อ
จัดติด ให้หลวงปู่แล้วก็ หลวงปู่ให้พร เอฟ ซี ทุกๆคนที่ดูช่อง
ใครกดสาธุก็ถือว่าหลวงปู่รับรู้เนาะ
ขุมทรัพย์พญานาคและลุง Channel ทุกๆท่านอันนี้ไม่ถึงเออหลวงปู่
นะใครเดี๋ยวทิศพันธ์ก็จะ ลดหลวงปู่เหมือนกัน ใครไม่ได้มาที่กระท่อมก็ กดสาธุเอาก็เท่ากับ อ่าได้ รถหลวงปู่เนี่ยทิศพันธ์ก็โคมมือซ้ายกันไปเนาะหลวงปู่เด้อ สาธุสาธุเอออยากจะจมเราเอ้ย โอ้สัตว์ลูกเนาะ ตัวนี้สัตว์จะนับเตยยังกะเกย
มือซ้ายมีเงินล้าน
สาธุมือซ้ายเงินทองไหลมาเทมาเด้อเงินซ้ายเขาว่า
มือขวามีเงินร้อยล้าน
สาธุสาธุเออเราเดี๋ยวเราไป ทางไหนอีกพี่ทัศน์อ่ะมีหลายที่สาธุสาธุเดี๋ยวสรงน้ำหลวงปู่ องค์ใหญ่นะครับคุณผู้ชมเอ้ยนะครับนี่ พี่ทัศน์เด้อสาธุสาธุอ่ะ
จุ่มคุ้มครองดูแลคนเจ้าสุราแก้วคลาดปลอดภัยก็เจอก็เยอะเดินเอาไว้เดินเราด้วยต้องถือเปล่าเดินออก
อืม ส่ง
ขอ เอฟ ซี ทุกๆคน ทุกๆท่าน ที่กดสาธุให้ช่องขุมทรัพย์พญานาคและก็อย่าลืมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงแล้วอย่าเบื่อคุณทัศน์เด้อมีผิดมีถูกเป็นแนวทาง
อย่าเบื่อทิศพันธ์ด้วย อ่าสาธุสาธุสาธุอ่า เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วกดสาธุด้วยเด้อ อ่าเดี๋ยวมือซ้ายก่อนทิศพันธ์สรงน้ำหลวงปู่นี่ขนลุกเลยเต็มตัวเลยคุณผู้ชมนะหลวงปู่สัมผัสทักละ สาธุสาธุ เอฟ ซี ก็กดสาธุด้วยใครกดสาธุรู้สึกถ้าสัมผัสหลวงปู่ได้จะขนลุกนะครับ อ่ะตีคองให้พี่ชนิดาธรรมดาด้วยนะ
การตีคล้องให้ตีให้ตรงๆแบบนี้จะดี
สัก อ๋อครับเนี่ยให้พี่ชลดาธรดาและ
ไม่ต้องตีแรง
ธรรมดานะครับ ให้ท่านหายเจ็บหายไข้นะครับ
ตุอายุปิดตู้ไว้ด้วย โอ้จะทำอย่างนี้
ครับเดี๋ยวลง พระนอนด้วยนะครับ
ตุ ไปจุ่มเจียวเอาคุณเจ้า
สาธุสาธุเอ้ยหลวงปู่โอ้ยเกือบแล้ว สาธุเราเด้อ สาธุ สาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเราไป หลวงปู่ที่ กระท่อมติดดินนะครับสีทององค์สีทองสวยงามมาก เดี๋ยวตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอ่ะ สาธุสาธุเอ้ยเนี่ยฮะ สาธุสา หลวงปู่สวงโอ้สวยนะพี่ทัศน์เหมือนทองจริงเนาะ
มา
เออเราเหมือนสีทองสวยงามมาก
จับตัวพอเดินเลี้ยงมันเคยเอาที่ตัว
ของพี่จันเพนเนาะเนี่ยเจ้าภาพ โอ้ขอให้พี่จันเพนเด้อสาธุสาธุสาธุ รดน้ำให้หลวงปู่แทนเจ้าภาพพี่จันเพน
เป็น เอฟ ซี ทุกๆคน
เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับที่ชมนะสาธุท่านใดที่เข้ามาก็กดสาธุด้วยจ้ะ อ่าตรงนี้สักหน่อยนะพี่ท่านเนี่ย
เหมือนอาจารย์เลยเนาะ
เออนี่เออ
ใส่ไปทำไมห้อยกระดุมเลย
สาธุสาธุเออนี่นี่อ่ะสาธุโอ้สงกรานต์แล้วก็อ่ะจัดปะอาจารย์ นะครับอาจารย์ทัดทำพิธีนะครับพรมน้ำมนต์แล้วก็ตอนนี้ สาธุสาธุเด้อเราเด้อ
อาจารย์พรมไปพรมมาเปียกตัวเองหมดเลย
ครับไม่เป็นไรกัน ก็ได้บุญทั้งหมดเลย <laughs> อ่ะโอเคนี้เราได้ ทำ อ่าส่งน้ำหลวงปู่ให้ เอฟ ซี แล้วนะพี่ท่านเนาะ
ครับ
ให้ เอฟ ซี กดสาธุเอากันแล้วกันเนาะ ร้อนมากเลย
วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนให้ เอฟ ซี ที่ดูช่องขุมทรัพย์พญานาคที่ติดตามกระท่อมละสังขารก็จะ รดน้ำให้หลวงปู่ ถวายทุกๆคนถวายหลวงปู่ให้ เอฟ ซี กดสาธุถวายหลวงปู่ก็จะได้รับบุญกุศลที่ ผมได้ ทำมาทุกวันก็จะให้ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ติดตามกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ผม จะมอบบุญที่ทำมานี้ให้ทุกๆท่านที่ติดตาม ครับผม
ครับก็เป็น บางทีอยู่ต่างประเทศเนาะมาไม่ได้นะครับเนาะเอาสาธุกดสาธุแสดงว่าหลวงปู่รับรู้นะครับในช่อง
ครับ ครับ
เพราะหลวงปู่จะอยู่ใน ในโลโก้ขุมทรัพย์พญานาคจะมีรูปหลวงปู่สวงกับพญานาคอยู่ด้วยกันดูดีๆนะครับ ถ้าใครด่าเนี่ยก็เข้ากับด่าช่องช่องหลวงปู่สวงนะ
วันวันนี้ผมแปลกใจตัวเองมากทำอะไรไม่ถูกเลย
ครับ อ๋อ
เป็นวันที่สิบสี่ของวันสงกรานต์ พูดพูดก็ขัดขัดเขินเขินเหมือนกับ
เป็นวัน
ขัดอะไรสักอย่างนี่แหละ
แต่ เราได้รดน้ำหลวงปู่แล้วไม่ขัดแล้ว
อันนี้รดน้ำก็คือวันนี้ผมรดน้ำ ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ดู ช่องขุมทรัพย์พญานาคที่ติดตามกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนแล้วก็ติดตาม ผมคุณทัศน์ ก็ดีใจที่ เอฟ ซี ได้ติดตามแล้วก็ไม่ ไม่ค่อยเบื่อ
ไม่ค่อยเบื่อแต่ก็มีเบื่อบ้างนิดๆ
ครับอันนี้ก็ ครับอันนี้ก็จะแก้ไขตัวเองตลอดแล้วก็จะทำ
แต่ไม่เป็นไรติดติดฝัน อ่ะ
หน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทุกๆท่าน ที่ผมทำมาตั้งแต่วันแรกและวันสุดท้ายก็จะ
ครับ
มอบให้ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วย กดสาธุรับพรที่ผมให้
สาธุสาธ
ครับ ครับก็ขุอขอบคุณครับผมสาธุอายุเวียงเฮงเจริญเจริญสุขสบายด้วยเราสาธุ
อาขอบคุณพี่ท่านมากครับผม ครับคุณผู้ชมนะครับก็ วันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคก็เป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ในการรดน้ำหลวงปู่สวง รดน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับเอสก็ไปหลายที่หลายกระท่อมนะครับ เป็นตัวแทนให้ เอฟ ซี มอบบุญกุศลนี้ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ให้แม่ๆนะครับยายๆพี่น้องนะครับเนาะ ที่ได้ชมก็ อาศัยใจด้วยใจนะครับเนาะมีความจริงใจต่อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุสาธุเทวดาท่านรับรู้แล้วนะครับ ท่านใดที่กดสาธุนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะสาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม